สวัสดีจ้า มาพบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์อีกแล้วจ้า มาจ้ามากินข้าว กิน ข้าวแลงกะบ่ข้าวแลงเด้อจ้าเดึกแล้ว3 ทุ่ม3 ทุ่มอังกฤษจ้าตอนนี้ กลืนน้ำลายหิว <laughs> อันนี้กินข้าวแลงจ้า อันได้ ตำมั่ว ตำมั่วแตงใส่ซีฟู้ด มีปลาหมึกกับหอยแมงภู่จ้ะ มามามาจ้ามามา มากินนำกัน ผักมีแรดิช มีผัก มันน่ะบ่เห็นปานใดเด้อจ้ะ มันบ่เห็นปานใดจ้ามันค่ำแล้ว อัน ย้ายบ้านใหม่จ้าเพิ่งอัน จัดก็ยังบ่แล้วปานใดจ้ะจัดของก็ แล้วครึ่งหนึ่งจ้ะบัดนี้ ไฟอันนี้มันก็ บ่สว่างปานใด จ้ะแต่ว่าตอนนี้อยู่อังกฤษมันก็ยังบ่มืดนะจ้ะ3 ทุ่มกว่า มาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน มาเด้อจ้าทุกคน อย่าอันพึ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ อันช่องนี้มักกินตำจ้ะมักกินตำมักแซ่บๆ ตำใส่พริกดิบจ้ะ อ๋อบ่แม่น บ่ผิด พริกแห้ง เผ็ดๆเลย คิดอยากจะเมื่อย ย้ายบ้านใหม่มันอั่น จัดหลายอย่างจ้ะทั้งขนของทั้งอิหยังหลายอย่าง เมื่อยจ้ะ2 มื้อละ ซดน้ำปลาแดก แซ่บ น้ำปลาแดกพ่อใหญ่หม่ำ นัวนัวจ้ะ นัวค่ะ จัดบ้านแล้วพุ่นละจ้ะ พลอยค่อยสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้มันก็ ยังบ่แล้ว เมื่อยเมื่อยจ้ะ เจ็บนำแขนเจ็บ เพราะว่าขนยกของหนักจ้ะ มาแล้วจ้ะทุกคน ผู้ใดพาได้กิน ผู้ใดพาได้กินข้าวมาเด้อจ้ะ ผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่า พลอยกะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่เข้ามาติดตามกัน เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะ พลอยกะสิพัฒนาเฮ็ดคลิปขึ้นไป เฮ็ดคลิปให้มันดีขึ้นไปกว่านี้เนาะจ้ะ สองมื้อสามมื้อมานี่กะยากจ้ะ ยากนำเก็บของย้ายเฮือน ย้ายบ้าน ย้ายมาอยู่บ้านเจ้าของ บ้านที่ว่าพลอยอยู่ตอนแรกเช่าจ้ะ บ้านหลังใหม่นี่บ่ได้เช่า คือเป็นบ้านของแฟนเนาะจ้ะ คือเป็นบ้านของตากับยาย เพิ่นมีบ้านสองหลังแหมจ้ะ เพิ่นก็อยู่หลังอีกหลังหนึ่งของเพิ่น บัดนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านเพิ่น บ้านมูลเพิ่น ตอนแต่กี้แม่เพิ่นอยู่จ้ะ แม่แฟนลาวย้ายไปอยู่หม้องอื่น เพิ่นก็เลยยกบ้านหลังนี้ให้แฟนจ้ะ ก็เลยได้พากันย้ายเข้ามา มันก็ ดีใจจ้ะ พลอยกับแฟนดีใจหลาย จักจะขอบคุณเพิ่นจั่งใดดี เพราะว่า คันเว้าแต่ว่าขอบคุณก็ มันก็น้อยไปจ้ะ เพราะว่าบ้านมันก็ เป็นของขวัญที่ มูลค่าหลายเนาะจ้ะ มูลค่าหลาย คันเราซื้อเองก็แพงจ้ะ สวนเป็นบ้านแบบสามห้องนอนจ้ะ สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีสวน อันใดเราบ่มักเราก็ปรับปรุงเอาจ้ะ สิเฮ็ดครัวใหม่จ้ะ บ้านหลังนี้ก็ มันก็โดนแล้วนะจ้ะ อันใดบ่มักเราก็ปรับเปลี่ยนเอา เป็นความโชคดี ของพลอยกับแดนจ้ะที่ ตากับยายเพิ่นฮัก เพิ่นมีหลานแค่สองคนจ้ะ หลานผู้หญิงผู้หนึ่งน้องสาว น้องสาวแล้วก็แฟน เพิ่นมีลูก ผู้เดียวจ้ะ แม่แฟน พลอยก็ดีใจแรง บ่ต้องเช่าบ้าน เพราะว่า ตอนแรกนั่นเก็บเงินสิซื้อบ้านจ้ะ เก็บเงินกับแฟน สิพากันเบิ่งบ้านตอนแรก บัดนี้ ว่าสิย้ายไปใกล้ๆหม้องเฮ็ดงานบัดนี้ ก็หม้องใกล้ๆหม้องเฮ็ดงานมันก็บ่มีบ้านเช่าเนาะจ้ะ ก็เลยท่ามาเรื่อยๆบัดนี้ก็ เพิ่นก็ แม่แฟนน่ะก็สิย้ายออกเพิ่นก็เลยเอิ้นเข้าไปเว้าเนาะจ้ะ ว่าเพิ่นสิยกบ้านหลังนี้ให้เนาะ ดีใจแรงจ้ะ มื้อคืนมื้อวานนี้เริ่มเข้าอยู่ ขนของแล้วแล้วก็ เข้ามาอยู่นี่เป็นคืนแรกเพิ่นก็ส่งการ์ดมาให้จ้ะ ส่งการ์ด ยินดีต้อนรับอิหยังเกาะ ยินดีต้อนรับเข้าบ้านใหม่อิหยังซี้นะจ๊ะ เพิ่นใจดีจ้ะ ตากับยาย แซ่บจ้ะ มา มา เว้าดูจ้ะ จ้า บัดนี้พลอยก็สิขอตัวไปก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่เห็น มันมืดแล้วแหมจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอพลอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์แหน่เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า ไปแล้วนะจ้า คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า